ครับจากเรื่องของมะม่วงเราไปที่เรื่องของมัลเบอรี่กันบ้างนะครับที่จังหวัดเลยนะครับยังสมาร์ทฟาร์เมอร์ที่จังหวัดเลยครับเขาหันมาปลูกมัลเบอรี่หวังให้สรรพคุณทางยาช่วยรักษาแม่ที่ป่วยนะครับแต่ว่าผ่านไปหนึ่งปีมัลเบอรี่เนี่ยก็สร้างรายได้ทั้งจากขายผลสดนะครับและก็แปรรูปได้หลากหลายด้วยไปติดตามจากรายงานพิเศษนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ดีกว่าพอจะมีให้เก็บค่ะ เพราะว่าแปลงนี้ดกมากเพิ่งหมดไปอาทิตย์ที่แล้วค่ะ
นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเชิงเกษตรกำลังมีความสุขกับการได้เก็บมัลเบอรี่หรือผลหม่อนสดๆจากต้นด้วยตนเอง
อันนี้ก็ ไม่ค่อยสวยรกใช่ไหม เอาเอาตรงนี้แหละ ธรรมชาติดีค่ะ เอามาเลยมา
ซึ่งเป็นประสบการณ์ใหม่ที่นักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสได้ เมื่อมาเยี่ยมชมไร่สมบูรณ์มัลเบอรี่ออร์แกนิกฟาร์มที่ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ซึ่งจัดให้นักท่องเที่ยวและผู้ที่ต้องการเก็บผลมัลเบอรี่ได้เก็บด้วยตนเอง พร้อมกับได้ชิมผลมัลเบอรี่สดที่มีทั้งแบบใกล้สุกสีแดง ให้รสหวานอมเปรี้ยว ส่วนผลสีดำให้รสหวานชื่นใจ นันพัฒน์วัชรมุนิน ยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์มัลเบอรี่ออร์แกนิกฟาร์มเล่าว่า
สวย
เมื่อก่อนเคยปลูกพืชเศรษฐกิจมาหลายชนิด แต่ระยะหลังสุขภาพไม่ดี ประกอบกับคุณแม่ป่วย จึงมองหาพืชที่มีสรรพคุณทางยา มาทดลองปลูก จนพบว่าต้นหม่อนหรือมัลเบอรี่ที่มีอยู่หนึ่งต้น ให้ผลผลิตมากถึง ยี่สิบ กิโลกรัม ขายได้กิโลกรัมละ สองร้อยบาทจึงเริ่มศึกษาหาข้อมูล
อากาศเย็นนะวันนี้ลมลมแรงแรง
จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ไม่ร้อน
ก็เริ่มปลูกบนเนื้อที่ สิบ ไร่ ผ่านไปหนึ่งปี ก็เริ่มเก็บผลผลิตออกขายได้
ความสำเร็จเกิดจาก การตั้งใจจริงค่ะ แล้วก็จุดจุดมุ่งหมายที่เราตั้งมันไม่ได้สูงจนเกินไป ความสำเร็จก็คือเวลาเรามีปัญหา เราเราจะไม่ข้ามปัญหา อย่างเช่นลูกหม่อนเยอะเราจะทำยังไงอะค่ะเราก็นำมาแปรรูป อย่างเงี้ยค่ะความสำเร็จของแม่พิมพ์ไม่ไม่ได้อยู่ที่เงินร้อยล้าน <laughs> หรือว่าสิบล้านแต่ความสำเร็จของแม่พิมพ์คือ เอ่อได้มีอาชีพที่มั่นคง แล้วก็ได้มีความเชี่ยวชาญในในด้านในด้านที่เราทำอยู่เนาะแล้วก็สามารถที่จะเอา สิ่งที่เรามีให้คนอื่นได้ นี่นี่ถือว่าเป็นความสำเร็จของเราค่ะ
ยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์มัลเบอรี่ออร์แกนิกบอกว่า การปลูกหม่อนไม่ได้ยุ่งยาก แต่ก็ต้องใส่ใจดูแล ที่สวนแห่งนี้เน้นการปลูกพืชอินทรีย์ปลอดภัย ทั้งผู้ปลูกและผู้บริโภค จนได้รับการรับรองมาตรฐานการผลิตพืชอินทรีย์ หรือเครื่องหมายออร์แกนิกไทยแลนด์ ค่ะคุณผู้ชมคะนอกจากนันพัฒน์นะคะยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์จะจำหน่ายผลมัลเบอรี่นะคะเป็นผลสดๆแล้วเขายังนำผลมัลเบอรี่นะคะไปแปรรูปเป็นสินค้าที่หลากหลายและจำหน่ายในหลายช่องทางนะคะหนึ่งในช่องทางนั้นคือการจำหน่ายทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ สำหรับผลผลิตนำไปขายที่ตลาดเลาะเลย มีทั้งผลสดและแปรรูป เป็นน้ำปั่นมัลเบอรี่ เป็นที่ชื่นชอบและติดอกติดใจผู้บริโภค ทำรายได้ครั้งละ แปดถึงเก้าพัน บาท ส่วนช่วงที่ผลผลิตออกจำนวนมาก ก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ทั้งประเภทอาหารและเครื่องสำอาง ขายผ่านสื่อโซเชียล ทำให้ตลาดออนไลน์ คือช่องทางการทำรายได้หลักโดยได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ที่คอยให้คำแนะนำช่วยหาตลาด
น้องๆนะคะพี่ๆของ ที่เป็นเครือข่ายของยังสมาร์ทฟาร์เมอร์จังหวัดเลยนะคะของอำเภอต่างๆซึ่งมีการผลิต ที่แตกต่างกันไปหลายพืชนะคะมีก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วเราก็ส่งเสริมแม่พิมพ์เพราะว่าเห็นว่าเป็นคนที่ มีความตั้งใจมุ่งมั่นแล้วก็มีผลการดำเนินงานทางการเกษตรที่ดีคือมีคุณธรรมในการผลิต ได้รับตารับรองนะคะเกษตร ปลอดภัยเนาะ Organic Thailand นะคะคือไม่ใช้สารเคมีทุกกระบวนการผลิตแล้วก็มีการแปรรูปที่ได้อย.ทุกตัวนะคะซึ่งเขาทำมาแล้วมาก่อนแล้วนะคะแต่ว่าเขามาเจอเราเนี่ยเราก็ส่งเสริมเขาในด้านของการตลาดเช่นการอบรมตลาดออนไลน์ขั้น advance ที่เขตสี่ขอนแก่นนะคะประชาสัมพันธ์
ความสำเร็จของยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์ มัลเบอรี่ออร์แกนิก ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่เป็นเพราะความพยายาม ศึกษาหาความรู้อย่างต่อเนื่อง แล้วลงมือทำอย่างจริงจัง มองทุกปัญหา คือความท้าทาย ทำให้เธอกล้ามายืนณจุดนี้ได้ และที่สำคัญ เธอบอกว่าเกษตรกรรุ่นใหม่ต้องผลิตได้ นำผลผลิตมาแปรรูปได้ และขายเป็น จึงจะทำให้อาชีพเกษตรกรรม เป็นอาชีพที่มั่นคง
อ่ะพี่เจอหน่อย
ทีมข่าวเอ็น บี ที KhonKaen รายงาน